สวัสดีครับชาวราศีกรกฎยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by บูพยาวันนี้จะมาดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎหรือชาวราศีกรกฎสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับทั้งลัคนาและราศี ก็เราจะใช้โหราศาสตร์ไทยกับการโคจรของดวงดาวนะครับรวมกันแล้วก็พยากรณ์ออกมาเป็น คำพยากรณ์ในคลิปต่างๆ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง channel ของเรานะครับใครอยากดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user บูพยาเขียนไว้กับข้างล่างให้แล้วนะครับ เราจะใช้โหราศาสตร์ไทยนะครับดูโคจรของดวงดาวในช่วงของเดือนพฤษภาคม 2562 นี้ ร่วมกับไพ่นะครับอิทธิพลของชาวราศีกรกฎ ตอนนี้ มีดาวที่สำคัญนะครับโคจรมาคือดาวราหูโคจรเข้าไปสู่ในเรือนวินาศแล้วก็ถือว่าดาวราหูนั้นหมดกำลังลงไปอิทธิพลของดาวการเงินของตัวคุณนะครับก็คือดาว อาทิตย์ได้โคจรอยู่ในเรือน กัมมะกลางฟ้าเลยนะครับแล้วก็โคจรเข้าไปอยู่ในราศี พฤษภเป็นในช่วงของกลางเดือนและปลายเดือนก็จะเป็นภพลาภะก็ทำให้ตัวคุณนั้นแสวงหาในเรื่องของการเงินที่ดีมีในเรื่องของการเงินที่เฟื่องฟูมากขึ้นนะครับหรือว่ามีในเรื่องของทุกสิ่งทุกอย่างมีการเงินที่ขยับขยายไปในทิศทางที่ดีเกิดขึ้น แล้วก็มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มันจะดีเข้ามานะครับในเรื่องของการเงินจะมีลาภลอยมีในเรื่องของสิ่งที่คุณสามารถที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเพื่อมีผลลัพธ์ที่ดีในเรื่องของการเงินที่ดีได้อิทธิพลของดาวการงานนะครับดาวการงานก็คือดาวอังคารตอนนี้ดาวอังคารได้โคจรอยู่ในเรือนลาภะด้วยเป็นตำแหน่งประและราชาโชคนะครับก็หมายความว่าคุณก็มีโอกาสที่จะได้แสวงหาในเรื่องของการ ทำงานต่างๆที่ดีแต่ว่ามันก็อาจจะมีอุปสรรคมีปัญหาบ้างเพราะว่าตำแหน่งของดาวอังคารเป็นประ คือไม่เข้มแข็งนะครับก็อาจจะต้องมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลงแล้วก็จะดีภายหลังเพราะดาวอังคารจะโคจรเข้าสู่ในราศีมิถุนเป็นภพวินาศอีกครั้งหนึ่งก็คือการไปทำงานต่างถิ่นแดนไกลนะครับก็อาจจะเป็นลักษณะนี้แต่ก็มีการเงินที่ยังดีอยู่ นะครับแต่การงานเนี่ยอาจจะมีปัญหาอยู่บ้างแต่ก็ ค่อยๆประคองไปและทุกสิ่งทุกอย่างจะค่อยๆปรับและเข้าที่เองนะครับ อิทธิพลของดาวพฤหัสบดีนั้นตกอยู่ในเรือนอริกลุ่มกับดาวเสาร์เป็นดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็ดาวพฤหัสบดีนั้นจะโคจรถอยหลังมาที่ราศี พิจิกเป็นภพเรือนปุตตะจะถือว่าดีมากๆเลยทำให้เป็นตำแหน่งราชเกณฑ์ทำให้ตัวคุณนั้นมีปัญญาในเรื่องของการแก้ไขปัญหาแต่มันจะเป็นในช่วงของวันที่ 25 พฤษภาคมแต่ในช่วงแรกอาจจะตกอยู่ในเรือนอริเป็นเกษตรและเรือนสุภะเป็นเกษตรมีโอกาสได้สอบการแข่งขันสำหรับน้องๆนักศึกษานะครับการสอบการแข่งขันการเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งของการงานของคุณ ในสอบเข้าแข่งในงานราชการต่างๆหรือสอบในเรื่องของ บรรจุงานก็จะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้สำหรับชาวราศีกรกฎนะครับ มีอิทธิพลของดาวศุกร์นะครับมาจากเรือนพันธุและมาจากเรือนลาภะเข้าสู่เรือนสุภะ มีโอกาสที่จะได้ไปต่างถิ่นแดนไกลและมีในเรื่องของการติดต่อซื้อขายการทำงานกับชาวต่างชาติและมีประสบผลสำเร็จมีโอกาสได้ในเรื่องของธุรกิจความมั่นคงนะครับหรือว่ามีที่อยู่อาศัยมีในเรื่องของทรัพย์สินอสังหาต่างๆที่เฟื่องฟูใครทำงานเกี่ยวกับเรื่องอสังหาในช่วงของเดือนนี้จะได้รับในเรื่องของการเงินที่ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับก็เป็นช่วงจังหวะที่ดีของชาวราศีกรกฎในช่วงของเดือนนี้พอสมควรนะครับดาวแห่งความรักของคุณตกในเรือนอริอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของอุปสรรคปัญหาอาจจะมีความขัดแย้งกันบ้างแต่ มันก็ถือว่าคู่ครองคนรักของคุณอาจจะมาช่วยสนับสนุนหรือแบกรับ นะครับเขาเรียกว่าอะไรนะผ่อน หรือช่วยเหลือในเรื่องของสิ่งที่คุณนั้นมีปัญหาก็จะสามารถแก้ไขปัญหาและผ่านพ้นไปได้เหมือนกันนะครับ ไพ่หลัก Main Energy ของตัวคุณนั้นได้ King of Pentacles เกิดขึ้น King of Pentacles หมายความว่าตัวคุณนั้นค่อนข้างหนักแน่นมั่นคงนะครับแล้วก็เป็นราชาถือเหรียญคือตอนนี้ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์มี ผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือแนะนำสนับสนุนกับตัวคุณและตัวคุณเองก็มีโอกาสที่จะได้รับในเรื่องของการเงินที่ค่อนข้างเฟื่องฟูมั่นคงและเข้มแข็งมากอย่างที่บอกว่ามีเกณฑ์ของการที่จะได้ในเรื่องของทรัพย์สินต่างๆที่ดีนะครับมีการงานที่มั่นคงมีในเรื่องของ สิ่งต่างๆที่จะสามารถแก้ไขอุปสรรคปัญหาและผ่านพ้นไปได้ด้วยดี คิงถือเหรียญเนี่ยเป็นราชาของการที่ลงทุนนะครับในช่วงของเดือนนี้กรกฎนะครับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ ดาวแห่งการลงทุนของตัวคุณนะครับดาวพฤหัสบดีจะโคจรเข้ามาในช่วงของปลายเดือน ก็จะทำให้ตัวคุณนั้นสามารถลงทุน มั่นคงที่ดีได้นะครับตอนนี้มีดาวเกตโคจรเข้าสู่เรือนปุตตะแล้วก็อาจจะแบบอยากลงทุนนะครับแต่ถือว่าค่อนข้างที่จะสามารถลงทุนได้นะครับ หรือใครเป็นนายหน้าขายที่ดินต่างๆเนี่ยคุณก็จะมีโอกาสได้รับในเรื่องของ การเงินที่เฟื่องฟูนะครับมี Eight of Pentacles เกิดขึ้นด้วย การเงินของคุณนั้นมีในทิศทางที่ดีมากๆเลยมี1เหรียญปรากฏ1เหรียญกับคิงเหรียญเนี่ยหมายความว่าอสังหาหรือที่ดิน คุณมีโอกาสได้รับมรดกตกทอดนะครับหรืออาจจะไม่ได้เป็นมรดกแต่เป็นการแบ่งในเรื่องของที่ดินต่างๆให้คุณนะครับหรือคุณจะได้รับในลักษณะของที่ดินต่างๆนะครับหรือมีโอกาสได้รับสืบต่อในเรื่องของบริษัทนะครับสมมติว่าคุณไปทำบริษัทต่างๆหรือคุณไปทำในลักษณะของกงสีเนี่ยคุณอาจจะได้รับในเรื่องของการที่เป็นมรดกทอดจาก พ่อแม่นะครับหรือเจ้านาย ให้ บริหารธุรกิจต่างๆก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับมันได้รับ เหมือนกับว่าแสวงหาในเรื่องของความมั่นคงคุณจะได้รับในเรื่องของความมั่นคงเกิดขึ้น อิทธิพลของไพ่พยากรณ์ยังบอกว่าสำหรับใครน้องๆนักศึกษานะครับใครที่อยากไปเรียนต่อยังต่อต่างประเทศเนี่ยมี The Hermit เกิดขึ้น The Hermit เนี่ยหมายความว่าคุณมีโอกาสที่จะได้ไปศึกษาต่อยังต่อต่างประเทศนะครับไปเรียนต่อต่างประเทศหรือไปต่างจังหวัดก็ได้ใครไม่มีทุนก็ไปต่างจังหวัดนะครับใครมีทุนน้อยใครมีทุนมากก็มีโอกาสที่จะสอบชิงทุนไปถึงต่างประเทศเลยทีเดียวนะครับ ส่วน5ไม้คือการจริงๆแล้วมันหมายถึงความขัดแย้งแต่ถ้าเกิดในเรื่องของการ เรียนหมายถึงว่าคุณอาจจะแบบสอบการแข่งขันใบนี้คือการแข่งขันการต่อสู้การดิ้นรนการที่จะไปเรียนต่อต่างประเทศคุณต้อง เตรียมการทุกสิ่งทุกอย่างมาเพื่อที่จะ ทำให้ตัวเองนั้นได้ไปสู่ฝั่งฝันหรือได้ไปเรียนต่ออะไรแบบนี้นะครับใบ5ไม้ตามจริงมันคือความขัดแย้งแต่ถ้าสอบ หมายถึงว่าการไปเตรียมสอบหรือว่าการสอบแข่งขันไปต่างประเทศนั่นเองและสำหรับใครที่ ทำงานประจำนะครับอาจจะมีปัญหาในเรื่องของคนรอบข้างอยู่บ้างหรือมีทัศนคติที่ไม่ตรงกับ คนอื่นอาจจะต้องมีเกณฑ์ของการที่ต้องมาดูแลการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขหรือมีการทะเลาะเบาะแว้งกันในเรื่องของ เพื่อนร่วมงานสักเล็กน้อยนะครับหรือว่าอาจจะมีปัญหาในเรื่องของหุ้นส่วนด้วยก็อาจจะเป็นไปได้สักเล็กน้อยนะครับเพราะดาว หุ้นส่วนของตัวคุณนั้นมีไปตกในเรือนอรินะครับอาจจะมีปัญหากับหุ้นส่วนได้ด้วยมีการเงินที่สะดุดติดขัดเพราะหุ้นส่วนนั้นอาจจะ เหมือนกับ ทำอะไรที่มัน ไม่โอเคนะครับแล้วก็อาจจะมีเกณฑ์ของการขาดทุนเข้ามาได้ด้วยดังนั้นก็อาจจะมีปัญหากันในเรื่องของหุ้นส่วนต่างๆเนี่ยนะครับมี5เหรียญเกิดขึ้นถึงแม้คุณจะได้ ละคิงถือเหรียญนะครับแต่ว่ากับ1เหรียญเนี่ยคือจริงๆแล้วมันหมายถึงว่าอาจจะเป็นการขัดแย้งในเรื่องของผลประโยชน์ก็ได้นะครับหรืออาจบางคนอาจจะขาดทุนก็ได้แต่ว่า คือมันก็ไม่ได้แบบเจาะจงลึกๆนะครับว่าเป็นแบบไหนแต่ผมพยายามแบบบอกโดยรวมสำหรับคนนะครับตามที่หน้าไพ่ขึ้นมาหน้าไพ่บอกว่า5เหรียญคืออาจจะ ใครทำงานประจำอาจจะเงินเดือนชนเดือนนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่ทำงานในเรื่องของ ธุรกิจต่างๆเนี่ยอาจจะมีปัญหาคือแบ่งสรรปันส่วนการเงินที่ไม่ลงตัวถึงจะได้การเงินที่เฟื่องฟู มากขึ้นนะครับหรือมีการเงินที่ค่อนข้างดีแต่มีปัญหาเรื่องการเงินตรงที่ว่าอาจจะมีการขัดแย้งกันอย่างที่บอกไปนะครับธุรกิจที่ไม่ลงตัวกันส่วนใครทำงานประจำก็อาจจะต้องมีการขัดแย้งกันมีการทะเลาะเบาะแว้งกันมีปากเสียงกันได้บ้างนะครับหรือความไม่เข้าใจกัน เพราะว่าดาวคู่ครอง หรือเพศตรงข้ามหรือหุ้นส่วนต่างๆเนี่ยไปกุมในเรือนอริและมีดาวพฤหัสบดีกุมมันเป็นคู่ขัดแย้งกัน ต้องสู้รบปรบมือกันสักเล็กน้อยนะครับในเรื่องของการหรืองัดกลยุทธ์ในเรื่องของการค้าการขายเข้ามาแบบต้องต่อสู้กันดุเดือดในเรื่องของการตลาดสิ่งต่างๆก็เป็นไปได้นะครับประมาณนี้เนาะ แต่การเงินยังถือว่าดีนะครับการงานก็คือต้องประคองไปก่อนเพราะการงานนั้นรู้สึกเหมือนกับจะไม่โอเคเลยอันนี้คือสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับอาจจะต้องแก้ไขปัญหาหรือแบกรับกับภาระปัญหาแต่ก็มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาช่วยแก้ไขให้กับตัวคุณได้ดาวอริเป็นเกษตรและเป็นภพสุภะหมายความว่าผู้หลักผู้ใหญ่จะคอยช่วยเหลือสนับสนุนกับตัวคุณอาจจะเป็นบิดามารดาของตัวคุณถ้าใครมีปัญหาเรื่องธุรกิจบิดาจะช่วยได้นะครับส่วนใครที่มีปัญหาในเรื่องของเพื่อนร่วมงานเนี่ย ก็ปรึกษาเจ้านายนะครับเขาจะช่วยเหลือกับตัวคุณได้ อิทธิพลของในช่วงของเดือนนี้นะครับความรักความสัมพันธ์จะไกด์ไลน์ให้สักเล็กน้อยนะครับ อิทธิพลความรักความสัมพันธ์ของคุณดาวคู่ครองคนรักก็ยังที่บอกว่าตกในเรือนอริและมีดาวพฤหัสบดีกุมในเรือนอริหมายความว่าคุณมีโอกาสที่จะมีปัญหากับคู่ครองคนรักได้นะครับหรือมีในลักษณะของการที่ขัดแย้งมีปัญหาที่ขัดใจกันแต่ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นอาจจะมีเกณฑ์ของการที่จะ เขาเรียกว่าอะไรนะแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้นะครับขอให้คุณนั้นสันโดษนิดนึงพยายามปลีกวิเวกหรือว่าพยายามแบบอย่าไปสุงสิงกับเขามากจนเกินไปเพราะบางทีการลดปัญหาของการมีปัญหาก็คือการที่เงียบสงบสยบความเคลื่อนไหวจะดีกว่าแต่ทุกสิ่งทุกอย่างจะค่อยๆคลี่คลายและจบไปนะครับมันมีไพ่เดอะสตาร์เพราะไพ่พฤหัสบดีเป็นเกษตรอยู่ในเรือนอริคือหมายถึงว่าต้านรับกับทุกสิ่งทุกอย่างไว้ถึงแม้จะมีปัญหาแต่ก็สามารถลงตัวและคุยกันได้ สำหรับใครที่ ถูก ทิ้งโดดเดี่ยวให้เดียวดายนะครับแล้วว่า อาจจะมีปัญหากันจนเขาต้องปลีกวิเวกไปนะครับ The Hermit บางคนอาจจะได้รับในเรื่องของความรักที่มันอาจจะเงียบสันโดษหรือไม่มีการพัฒนาและถูกปล่อย ทิ้งไว้กับในเรื่องของความรักที่เหมือนกับเราต้องวิ่งไล่ตามเขาตลอดเวลา5เหรียญนะครับคือตกเหมือนกับหนาวเหน็บกับความเย็นชาแล้วยังต้อง ทนที่ต้องวิ่งไล่ตามเขาหาเขาบางคนอาจจะถูก บล็อกเฟซบล็อกไลน์ถูกปิดกั้นพัฒนาการต่างๆแต่ทุกสิ่งทุกอย่างจะสามารถเปลี่ยนแปลงฟื้นฟูจิตใจแล้วค่อยๆดีขึ้นได้นะครับ ประมาณนี้เนาะคือ ก็พยายามขอให้คุณนั้นพยายามอดทนนะครับและแก้ไขสถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างพยายามเติมเต็มกับความรักความสัมพันธ์กับตัวเองให้ได้มากที่สุดอยู่กับตัวเองให้ได้มากที่สุดและพยายามไขว่คว้า อย่าพยายามไขว่คว้าอะไรมากเกินไปที่มันเกินตัวพยายามไขว่คว้าในสิ่งที่ตัวเองนั้น สมควรที่จะได้นะครับแต่อะไรที่มันเกินตัวที่มันเหมือนกับว่า มันเป็นในสิ่งที่ลำบากเกินไปก็ปล่อยทิ้งมันไปนะครับจะร้องไห้ก็ร้องได้นะใบเนี้ย นะครับ The Star คือการร้องไห้การถ่ายเทความ ทุกข์ทั้งหลายออกจากร่างกายไปและทุกสิ่งทุกอย่างนั้นพยายามอยู่ในความรักความสุขความหวังของคุณเติมเต็มกับความรักให้ได้เพราะมันมี9ถ้วยและทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะพัฒนาไปถึง10ถ้วยความรักของคุณจะค่อยๆมั่นคงมากขึ้นก็คือ1เหรียญถึงแม้ความรักของคุณตอนนี้จะดูเงียบเหงานะครับแต่ทุกสิ่งทุกอย่างจะมีเกณฑ์ของการที่จะถูกปลดปล่อยพัฒนาการเหล่านี้แล้วเพราะมี The Star แล้วก็มี Judgment เกิดขึ้น2ใบนี้คือการที่จะถูกปลดปล่อยพัฒนาการเหล่านี้แล้วเพื่อเป็นอิสระสำหรับใครที่มีปัญหามากก็ก้าวออกมานะครับไม่ต้องไปทนอยู่กับสถานการณ์ที่มัน ไม่โอเคเลยทุกสิ่งทุกอย่างจะมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงไปเองถ้าเกิดคุณมีปัญหาเป็นอุปสรรคถ้าใครมีรักของมือที่3เข้ามาออกมาจากตรงนั้นก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปสู้รบปรบมือกับใครคุณพยายามเงียบก่อนแล้วก็ถอยออกมาและทุกสิ่งทุกอย่างรอเวลาและทุกสิ่งทุกอย่างจะได้รับในเรื่องของการกลับมาของคู่ครองคนรักก็ได้เพราะมีไพ่ Judgment นะครับและมีไพ่3ถ้วยและทุกสิ่งทุกอย่างจะบรรเทาลงและเขาอาจจะมากลับมาคืนดีกับตัวคุณเมื่อเขา มีปัญหากับตัวคุณเขาอาจจะจบจะเลิกกับตัวคุณก็ได้แต่มีเกณฑ์ของการเลิกลาแล้วกลับมาหาตัวคุณได้อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่มันไม่ทุกคนหรอกมันเป็นแค่บางคนที่เขายังมีจิตที่เชื่อมโยงกับตัวคุณเพราะ judgment คือจิตที่เชื่อมโยงกันหรือเป็นคนที่เหมือนกับเป็นคู่ของคุณในอดีตชาตินะครับคือมันยังตัดกันไม่ขาดนั่นแหละพูดง่ายๆเขาก็อาจจะกลับมา เป็นคู่ครองคนรักของตัวคุณแต่มันไม่ทุกคนอย่างที่บอกถึงจะแม้กระทั่งลัคนาหรือราศีเดียวกันของกรกฎคุณก็ต้องไปดูเอาเองนะครับหรือจะไปตรวจดวงชะตาก็ได้ว่ามีเกณฑ์ของการกลับมาของคู่ครองคนรักจริงหรือไม่นะครับเป็นไปได้มากแค่ไหนสำหรับคนบางคนนะครับแต่ว่ากลับมาก็คงต้องเปลี่ยนแปลงกันด้วยนะเพื่อให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นกลับมาเป็นในสิ่งที่ดีเกิดขึ้นนะครับ สำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืม กดติดตามแล้วก็ติดตามชมในเรื่องของคลิปต่อไปนะครับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์จะมาทำให้ปลายเดือนนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ